คะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันพืชกันสักหน่อยค่ะ น้ำมันพืชที่ใช้แล้วอย่าทิ้งนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสามารถจะนำมาขายได้ที่ปั๊มบางจากทั่วประเทศค่ะ โดยขายในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะคะ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ ได้เพิ่มจุดรับซื้อน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้ว ในสถานีบริการน้ำมันบางจาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง แห่งทั่วประเทศนะคะ ก็สามารถจะไปได้เลยนะคะ ไปไปขายกันได้นะคะ รับซื้อในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ซึ่งราคาก็อาจจะมีการปรับขึ้นลงตามกลไกตลาดน้ำมันพืชนะคะ โดยน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วนะคะ ที่ขายในโครงการทอดไม่ทิ้ง จะนำไปผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนนะคะ ทั้งนี้สามารถจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการทอดไม่ทิ้ง ราคาขายน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วนะคะ ได้ที่บริษัท บี เอส จี บี เอส จี เอฟ จำกัดนะคะ โทรศัพท์ไปได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปได้ที่ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เก้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เก้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง นะคะ หรือว่าไปที่สถานีบริการน้ำมันบางจากได้เลยนะคะ
ครับผมนี่เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับก็น้ำมันพืชใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับเพราะสามารถขายได้นะครับที่ปั๊มบางจากนะครับ
อืม ใช่ค่ะ